โหลฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชายโอกับหญิงแว่นนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปยาวให้ดูกันเลยนะโอ้นะ โอ้สวัสดีครับนะครับ โอ้สวัสดีครับเร็ว โอ้สวัสดีครับหวยขึ้นหนาบูดแต่พ่อไง <laughs> โอ้ไม่สวัสดีเลยเหรอฮะสวัสดีครับพี่พี่กันเร็ว สวัสดีครับเร็ว โอ้ยเนาะจะเป็นคนคักคนยังงูเห่าเอ่ยดู ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะทุกคนเพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกแล้วมันก็เสียงดัง <laughs> น่าไม่ดิกนะพูดหนาสวัสดีค่ะโอ้ยจะเป็นกี่ขาเนาะ เตื่นขึ้นมากหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยวันนี้ฝนตกเบาหน่อย น้ำก็ขึ้นเยอะนะทุกคน วันนี้เด็กน้อยกินข้าวกับปลาแซลมอนแล้วก็ผักนะครับ ตอนเช้าๆนะครับนะพี่ตังนะ ตังยิ้วเขาบ่ตังยิ้วเขาบ่ตังตังยิ้วเขาบ่ลูกฮะเอ้ยเปล่าผูกให้ไปยังไงเนี่ยมันหิวแล้วเนี่ยโอ้เนาะนู่นกระดิกหางดิกดิกเดี๋ยวนี้พี่แว่นเขารักกับพี่ตังนะทุกคนจะชอบมานอนกับพี่ทุกวันเลย เนี่ย <laughs> นอนเป็นหมายเลขศูนย์โอ้หมอได้ปะเนาะบัดนี้ <laughs> นะโอ้นะโอ้โอ้หิวข้าวเลยป้าทำไมไม่ไม่รู้จะคุกมาให้กินสักทีหนึ่งเหรอโอ้ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะเลยนะทุกคน น้ำขึ้นเยอะฝนตกทุกวันเลยพายุเข้านะครับที่อุบลนะทำอะไรก็ไม่ได้เลยตอนนี้เนาะถ่ายคลิปถ่ายคลิปก็ยังลำบาก <laughs> จะถ่ายคลิปทีไรฝนมาทุกทีเลย ก็เลยถ่ายคลิปสั้นๆเอ้ยนอนสบตากันเหรอห่วยมามากินข้าวมาอ่ะพี่ตังลุกขึ้นก่อนเพื่อนเลยลูกอ่ะตังลุกขึ้นอ่าจุ๊บจุ๊บป๊าป๊าก่อนจุ๊บจุ๊บโอเค เก่งมากอ่ะพี่ว่านลุกขึ้นลูกเว้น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  <laughs> เอาให้ไม่ดิกก่อนนะเอาไม่ดิกดิกกี้ลุกขึ้นดิกกี้ลุกขึ้นอ๋อลุกแค่นี้เองเหรออ่ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บโอเค เก่งมากอ่ะแวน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 ถึงคิวหนูแล้วลูกทำไมไม่รู้สักทีอ่ะแวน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 จะไปนอนกินใส่ที่นอนพี่ได้ยังไงล่ะฮะแม่ก็ดูเอาดิน่ะ แม่บอกมันลุกขึ้นดิ
พี่แว่นออกมาแล้วแว่นคะ
แม่ออกมานี่ลูกมา
แว่นลุก
ลุกขึ้นไอ้แม่ได้กินขนมอยู่มือแม่คุณเว้ยอ่ะมาลุกขึ้น
แว่นลุก ลุก
โอ้ยจะมันเบาหยากแค่นอกบัดนี้เอาเอาขอขอขอเอาขอขอขอเอาขอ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 ดีๆเอ้ยจะมันขี่ขาดเนาะโอ้ยผู้ทรงมาอยากเว้ย <laughs> เฮ้ยขึ้นมาอยากอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยโอ้ยจุ๊บก็มาอยากจุ๊บ <laughs> โอ้อยากกินเข้าไปนะโอเคโอ้ย อ้าวทำไมไม่กินล่ะลูกง่วงเหรอโอ้ย วันนี้ วันนี้มีคลิปสั้นคลิปหนึ่ง พี่แว่นกำลังนอนอยู่นะทุกคน เอากินสิลูก กำลังนอนหลับหลับฝันฝันๆอยู่ป๊าป๊ากับแม่ออกมา สะดุ้งตื่น <laughs> รีบวิ่งหารองเท้ามาให้โอ้ยแว่น มันฉลาดฉลาดนะพี่แว่นน่ารักมากเลย มีบางคนไม่หิวข้าวอ่ะโอ้ โอ้ก็หิวอยู่หรอป้าเหรอโอ้ตอนไหนจะได้กินล่ะห่วย ชอบแกล้งไอ้อ้วนมันนะไอ้อ้วนมันน่ารัก <laughs> ลุกขึ้น ลุกขึ้นครับ ครับอยู่ ครับอยู่แต่อ้วนก็ต้องลุกขึ้นสิลูก ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยลุกขึ้น ลุกขึ้นดีๆ เอากินไหมเนี่ยปลาแซลมอนเนี่ยลุกขึ้น โอ้ โอ้ยทำไมลุกยากจังเลยเหรออ้วนเหรอเอาลุก จะลุกไม่ลุกโอ้โหไม่ลุกใช่ไหม เอาลุกขึ้นดีๆลูก อ้อถ้างั้นไม่ได้กินข้าวนะป้าไม่ให้กินจริงๆนะเนี่ย เอาลุกขึ้น <laughs> ลุกครับ แบบชายชาติทหารฮุบโอ้ขอแล้วครับเราป้าเราโอ้อืมเป็นไหนน่าเนี่ยกินหลายคอเลยบัดนี้ <laughs> กินไหมครับอ่านั่งลงก่อนครับ โอเคกินไหมครับ มาริโอครับ กินไหมครับ โอ้ก็เบื่อเป็นละโอ โอ้ รู้แล้ว ขอครับ กินไหมครับ กินไหมครับ ครับ กินหอมๆไหมครับ <laughs> กินมานอนมา อ่ะกินไหมครับ โอ้ไม่ไม่ว่าแล้วขอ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 โอเคกินครับเอาไปเลยโอ้ย นี่ไม่มีอารมณ์พูดแล้วนี่อ้วน <laughs> ฝนตกง่วงนอน โอ้ ฝนตกง่วงนอนนะวันนะ เอ้า รองเท้ายาย บ้านไม่เห็น กินเข้าไป ฝนก็ตกเข้าไป น้ำท่วมแล้วใครจะขนเธอโอ้ เบิงหุ่นตะละนางเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไฟสิมาขนเจอข่อยมาขนเอาเด้อ ลูกไฟลูกมั่นเด้อบัดนี้เอ้าพี่แว่นทำไมไม่กินข้าวลูก กินสิลูก เพิ่นถ่าให้หมู่เบิดก่อนนะพี่น้องเพิ่นจะกิน โอ้หอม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 นู่น หอมหอมนู่น หอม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  แม่เอาปลาใส่ให้อีกหน่อยนึง เออ อ่ะกินกินกินเร็วๆอ่ะแม่ดิ๊กจะหมดแล้ว โอ้หมดยังลูก โอ้หมดยังครับ โอ้ก็ยังไม่หมดหรอป้าเราโอ้ก็กินผักก่อนแหละโอ้ อ้วนจะชอบกินผักก่อนอาหาร เออแฉบหลายบ่บัดนี้ อืม อ่ะหมูเบิดก่อนจึงกิน เป็นไง เจ๋งวะล่ะ เนาะแม่ดิ๊กนะ โอ้กินนั้นหมดหรอกกินนั้นหมด ข้าวแค่นี้เหรอทุกคน แค่เท่านี้ ไม่ได้ถ้วยใหญ่นะถ้วยเล็กๆนะพี่ตังนะ ตังหิวข้าวว่าแบบนี้เช่าหิวยัง <laughs> พี่ตังพี่ตัง มันบอกว่าหิวข้าวตังฮะ มาตังหิวข้าว โอ้ยคุณนายเอ้ย พี่ก็หมดละแม่ก็หมดละ อะไรอีกคนนี้นี่ยืนกินได้เหรอ โอ้ย ผู้บ่าวงูเห่าหอย นะ ฝนก็ตกดีดีโอ้ย ขณะนี้ก็ยังตกอยู่นะทุกคน ขณะนี้ก็ยังตกอยู่นะเนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ โอ้ท้องฟ้า โอ้โห ท้องฟ้ากับมืดครึ้มคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเหมือนเมื่อวานตกครึ่งวันน่ะ โอ้ โอ้เมื่อยเมื่อยเว้า <laughs> เมื่อยเว้าเหรอแว่น แม่น่ะกินข้าวแซ่บบ่ว่าเว้ย อืมแต่ต้องให้หมู่กินเบิดซะก่อนนะแว่นยังสิกินน่ะ เพราะว่าทางงานทางงานน่ะหมู่น่ะจะมาแย่งแว่นน่ะโอ้ยแว่นต้องโอ๊ยแม่นอยู่บ่หมู่เจ้าของว่าสิไปแย่งเขา อุ้ยขอโทษขอโทษ เป็นปลา อ้วนทำไมไม่หมดสักทีหนึ่งอ่ะอ้วนอ่ะฮะ โอ้โอ้จะหมดแล้วโอ้จะหมดแล้วโอ้ยกินเก่งเลยวะ ผู้บ่าวงูเห่านี่ ผู้บ่าวงูเห่ากินข้าวแซ่บแต่ว่า ไหนไหนขอดูหลังชัดๆหน่อยดิ เปิดจมูกดังสันเป็นคม <laughs> โต อืม คือรอแต่วะ ทุกวันคือรอแต่ว่าข้างหลังหันมาทางหน้า อู้บ่ะ คือหน้าขาวแต่วะ มาอหย่างวะหน้าขาวขาวใส่ครีมหยังบอกกันเด้อ <laughs> โอ้คนหนึ่งกินเสร็จก็เบียดบิดขี้เกียจกินน้ำเสร็จก็บิดขี้เกียจนะเว้ย โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับ